สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อสุวรรณรักษ์เทพมงหรือครูป่านนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นั้นนะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อของการเปลี่ยนแปลงพลังงานในปฏิกิริยาเคมี และปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแปลงพลังงานในปฏิกิริยาเคมีกันนะคะ ซึ่งสารทุกชนิดค่ะนักเรียนจะมีพลังงานภายในสารค่าหนึ่งค่ะ ซึ่งเราจะไม่สามารถวัดค่านั้นได้โดยตรงนะคะ แต่เมื่อมีพลังงานไปทำให้สารนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สารอาจจะคายพลังงานออกสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ และเมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาค่ะ พลังงานของสารนั้นค่ะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ซึ่งอาจจะสูงกว่าเดิม หรือต่ำกว่าเดิมก็ได้ค่ะ เราจึงแบ่งประเภทของปฏิกิริยาเคมีตามค่าของพลังงานของสารที่เปลี่ยนแปลงไปได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อน และปฏิกิริยาคายความร้อนนั่นเองค่ะ เรามาดูปฏิกิริยาแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบกันหรือไม่คะว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนนั้นคืออะไร ปฏิกิริยาดูดความร้อนค่ะนักเรียนจะเป็นปฏิกิริยาที่มีการดูดพลังงานเข้าไปนะคะ ดูดเข้าไปเพื่อใช้ในการสลายพันธะค่ะ ซึ่งพลังงานนี้ค่ะนักเรียนจะมีค่ามากกว่าที่คายออกมาตอนสร้างพันธะค่ะ หรือจัดเรียงอะตอมใหม่นะคะทำให้อุณหภูมิของสารเนี่ยค่ะจะมีค่าสูงขึ้นนะคะ แต่อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมค่ะนักเรียนกลับมีค่าที่ต่ำลงค่ะ และเมื่อเรานำมือไปสัมผัสกับภาชนะนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็งในแก้วนี้ค่ะ เมื่อน้ำแข็งในแก้วนี้นะคะ ได้รับอุณหภูมิที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะทำให้น้ำแข็งนี้เกิดการละลายนั่นเองค่ะ ละลายแล้วก็จะได้เป็นน้ำในแก้วแบบนี้นะคะ และเมื่อเราค่ะนักเรียนนำมือของเราไปสัมผัสหรือไปจับที่ข้างแก้วน้ำนี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นค่ะ และพบว่ามีละอองน้ำนะคะ มาเกาะที่ผิวของแก้วด้านนอกนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ปฏิกิริยาคายความร้อนนี่ค่ะนักเรียนจะตรงข้ามกับปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ นั่นก็คือเป็นปฏิกิริยาที่มีการดูดพลังงานเข้าไปในการสลายพันธะนะคะ แต่พลังงานนั้นค่ะนักเรียนจะมีค่าน้อยกว่าที่คายออกมาตอนสร้างพันธะค่ะ หรือเป็นการจัดเรียงอะตอมใหม่นะคะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วค่ะนักเรียนก็จะให้ความร้อนออกมาค่ะทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะจะมีค่าสูงขึ้นนะคะ แต่อุณหภูมิของสารค่ะจะมีค่าลดต่ำลงค่ะ ยกตัวอย่างปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งเชื้อเพลิงนี้นะคะเรียนเมื่อเกิดการเผาไหม้แล้วก็จะให้ความร้อนออกมาค่ะ จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลังงานในปฏิกิริยาเคมีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานี้นะคะจำเป็นที่ต้องรู้จักปฏิกิริยาเคมีทั้งหมด 8 ปฏิกิริยาด้วยกันค่ะ ซึ่ง 8 ปฏิกิริยานี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ปฏิกิริยาแรกค่ะ เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงค่ะ ต่อไปเป็นปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับแก๊สออกซิเจนค่ะ ต่อไปเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะ ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับสารประกอบคาร์บอเนต ปฏิกิริยาสะเทิน ปฏิกิริยาระหว่างเบสกับโลหะบางชนิด ปฏิกิริยาการเกิดฝนกรด และสุดท้ายค่ะเป็นปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปฏิกิริยาแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งปฏิกิริยานี้ค่ะนักเรียนเชื้อเพลิงส่วนใหญ่นะคะ จะมีธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ และเมื่อเกิดการเผาไหม้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะนักเรียน จะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ความร้อนกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาค่ะ เราจึงสามารถแบ่งปฏิกิริยาการเผาไหม้นี้ออกได้เป็น 2 ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือชนิดแรกค่ะ การเผาไหม้แบบสมบูรณ์นะคะ ซึ่งการเผาไหม้ประเภทนี้ค่ะนักเรียนจะได้ผลิตภัณฑ์คือน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นนะคะ จะไม่มีเขม่าสีดำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การจุดเทียนไขค่ะ และการเผาไหม้ประเภทที่2นะคะ นั่นก็คือการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งการเผาไหม้ประเภทนี้ค่ะนักเรียนผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ จะเป็นเขม่าหรือผงคาร์บอนค่ะ ได้ไอน้ำนะคะ แล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ซึ่งจะเป็นแก๊สพิษนะคะ ต่อการหายใจค่ะ และอาจจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะ เราจึงไม่สามารถเขียนสมการได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเผาไหม้ถ่านหินค่ะ
ซึ่งปฏิกิริยาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนี้นะคะ เราก็สามารถพบเห็นกันได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้แบบสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือการจุดเทียนไขค่ะ และการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์นะคะ ที่เราสามารถพบเห็นกันได้ทั่วไปเลย ก็คือการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงรถยนต์ค่ะ หรือว่าจะเป็นการเผาขยะ เผาเชื้อเพลิงต่างๆ นั่นเองค่ะ
ปฏิกิริยาต่อไปนะคะ นั่นก็คือปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับแก๊สออกซิเจนค่ะ ซึ่งปฏิกิริยานี้ค่ะนักเรียนเมื่อโลหะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะได้สารประกอบที่เราเรียกว่าออกไซด์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เหล็กนะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วก็น้ำนะคะ ก็จะได้เป็นสนิม ซึ่งสนิมนี้ก็คือออกไซด์ของเหล็กนั่นเองค่ะ
ค่ะนักเรียนสำหรับปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับแก๊สออกซิเจนนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปฏิกิริยาค่ะที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น โลหะที่นำมาวันนี้นะคะนั่นก็คือสังกะสีค่ะ ซึ่งสังกะสีนี้ค่ะนักเรียนทราบกันหรือไม่คะว่า เรานำมาใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันค่ะ สังกะสีนี้ค่ะนักเรียนเรานำมาใช้ประโยชน์ในการมุงเป็นหลังคาสำหรับอาคารบ้านเรือนค่ะและหากสังกะสีนี้ค่ะทำปฏิกิริยากับน้ำกับแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็จะส่งผลให้สังกะสีนี้เกิดสนิมเหล็กดังภาพค่ะ และเมื่อทิ้งไว้เป็นเวลานานๆนะคะ สังกะสีก็จะเกิดการผุกร่อนนั่นเองค่ะ
ปฏิกิริยาต่อไปค่ะนั่นก็คือปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะนะคะ ซึ่งปฏิกิริยานี้ค่ะนักเรียนผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นเกลือกับแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โลหะแมกนีเซียมค่ะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือแมกนีเซียมคลอไรด์และแก๊สไฮโดรเจนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดกับสารประกอบคาร์บอเนตค่ะซึ่งปฏิกิริยานี้ค่ะนักเรียนผลิตภัณฑ์ที่ได้ค่ะ จะเป็นเกลือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรดไฮโดรคลอริกค่ะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ก็จะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือแคลเซียมคลอไรด์น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะเราจะมาดูตัวอย่างที่เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันของปฏิกิริยาระหว่างกรดกับสารประกอบคาร์บอเนตกันนะคะ ซึ่งสารประกอบคาร์บอเนตในชีวิตประจำวันของเราค่ะนักเรียนส่วนใหญ่แล้วเราจะพบในประเภทของหินปูนหรือว่าหินอ่อนนะคะ และกรดที่เรากล่าวถึงในวันนี้นะคะนั่นก็คือฝนกรดนั่นเองค่ะ และเมื่อสารประกอบคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับฝนกรดใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันเราจะสามารถสังเกตเห็นอะไรได้บ้างไปดูกันค่ะอย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ภาพนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพบใน สถานที่ที่เราเรียกว่าเมืองเก่าหรือว่าอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะเกิดเป็นการกัดกร่อนนะคะ แล้วก็จะมีวัชพืชใช่ไหมคะ เกิดขึ้นแซมๆบริเวณที่ถูกกัดกร่อนไปค่ะ และอีกหนึ่งภาพก็คือภาพนี้ค่ะนั่นก็คือการเกิดหินงอกหินย้อยนั่นเองค่ะ
ปฏิกิริยาสะเทินค่ะ ซึ่งปฏิกิริยานี้นะคะนักเรียนก็คือปฏิกิริยาที่สารละลายกรดค่ะทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายเบสนะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือและน้ำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกรดซัลฟิวริกนะคะ ซึ่งมีสมบัติเป็นกรดค่ะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแคลเซียมซัลเฟตนั่นก็คือเกลือค่ะ และน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปฏิกิริยาระหว่างเบสกับโลหะบางชนิดค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ค่ะนักเรียนจะเป็นเกลือกับแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โลหะอลูมิเนียมค่ะนักเรียนทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์และน้ำนะคะ ซึ่งจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือโซเดียมอลูมิเนตและแก๊สไฮโดรเจนค่ะ ปฏิกิริยาต่อไปนะคะจะเป็นปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดค่ะ นักเรียนทราบกันหรือไม่คะว่าฝนกรดนั้นคืออะไร ฝนกรดค่ะนักเรียนคือน้ำฝนที่มีสภาพความเป็นกรดที่ต่ำกว่า 5.6 นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือน้ำฝนที่มีค่า pH ที่น้อยกว่า 5.6 นั่นเองค่ะ ซึ่งฝนกรดนี้เกิดจากอะไรใช่ไหมคะ ฝนกรดนี้ค่ะเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างน้ำฝนกับออกไซด์ของไนโตรเจน หรือออกไซด์ของซัลเฟอร์ หรือจะเป็นสารประกอบคาร์บอนก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะมาดูออกไซด์ของไนโตรเจนกันก่อนค่ะ ออกไซด์ของไนโตรเจนนั้นเกิดจากอะไรใช่ไหมคะ ส่วนมากแล้วค่ะออกไซด์ของไนโตรเจนนี้จะเกิดจากการเผาไหม้แก๊สและน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ บางส่วนนะคะจะมาจากฟ้าแลบ ฟ้าผ่า และการระเบิดของภูเขาไฟค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูที่มาของออกไซด์ของซัลเฟอร์กันบ้างค่ะ ออกไซด์ของซัลเฟอร์นี้นะคะนักเรียนส่วนใหญ่มาจากแหล่งธรรมชาติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไฟป่า ภูเขาไฟ การย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์ทั้งบนบกและในน้ำและในทะเลนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสารประกอบคาร์บอนค่ะ ซึ่งสารประกอบคาร์บอนนี้นะคะ ก็จะปล่อยออกมาจากกระบวนการเผาไหม้เชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรม ในยานพาหนะค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดฝนกรดได้ทั้งสิ้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะทำปฏิกิริยากับน้ำฝนนะคะ ก็จะได้เป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งนี่ก็คือฝนกรดนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นปฏิกิริยาสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชค่ะ นักเรียนทราบกันหรือไม่คะว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชคือกระบวนการอะไร การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชค่ะนักเรียนเป็นกระบวนการในการสร้างอาหารของพืชนะคะ โดยมีคลอโรฟิลล์เนี่ยค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ แล้วเปลี่ยนสารวัตถุดิบนะคะ นั่นก็คือน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ให้เป็นพลังงานเคมีในรูปของสารประกอบอินทรีย์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคส น้ำและแก๊สออกซิเจนนะคะ ซึ่งสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ โดยผ่านตัวกลางก็คือแสงและคลอโรฟิลล์นะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลกลูโคส น้ำและแก๊สออกซิเจนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลังงานในปฏิกิริยาเคมี และปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันค่ะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ